สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของแม่น้องโดมนะคะ คือแม่ขอขอบคุณสำหรับ 1,000 ผู้ติดตามจาก TikTok นะคะ แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าคอนเทนต์ที่จะทำคืออะไร แม่คิดไว้แล้วแหละว่าอยากจะทำเป็น 50 เรื่องจริงของเราสองคนเผื่อ
ก่อน
จะรู้จักกันมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้บอกได้เลยนะคะ น้องโดม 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 หยิบมีโอมาใส่กล้องหน่อย หยิบมีโอมา ขอมีโอหน่อย ขออุ้มน้องมีโอหน่อย น้องโดม สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ครับ
แป้งขาวมากเลย นี่มีโอ นี่แมวต้องมีโอ วันนี้ขออนุญาตใช้แอปนะคะ เพราะว่ากล้องที่แม่ใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นCanon G7X Mark II ซึ่งมันจริงมากแม่รับไม่ได้ คือหน้ากลมแม่ก็เลยแบบ กลัวไม่สวย ก็ขอแอป ไปก่อน ถ้า หน้าหายกลมแล้วจะใช้กล้องที่ดีกว่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ